You make me feel so.
นาย
ไป ต้องบ่มีสกิลนี้เลย
ฮะ
บ่ได้อัพสกิลนี้เลย คอคอเคลียร์คลิกซองเดี๋ยวไปเจอ
เออถ้าตัวได้เลเวลสองตัวกระโดดออกพอดี
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
มันมีมาหลอก
ไปเคลียร์เร็วเลย
กับบัต
เคลียร์
แต่ว่าบัตจะฟาร์มช้านิดหน่อย
เอาบูเลย
เดี๋ยวรอรอสามสิบห้าก่อน
รอรอ
เอามาแพมแพมมันแก๊กไปกวนแล้วอ่ามันไม่อยู่นะเสร็จโจร
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
เฮ้ยโดนป่วนอ่ะโดนป่วนอ่ะช่วยหน่อยสิ
เสร็จโจร
โอ้
เล่นคนเล่นคนเล่นคน
เอามามาดู
โอเค
เล่นคนเล่นคนมึงมาใหม่อ่ะ <laughs> เอ้ยมาเล่นมาเล่นมาเล่น
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
แอบแอบอ๋อไม่อยู่เลยจ้าไปไหนจ้ามาหลอก ใครได้บัวมาจ้ะ อ้าวแล้วไม่ให้เมดกัน
เยี่ยม
แล้วมาหลอกไปไหน จะเอ๊ะ ไม่กลัวมึงหรอกมึงไม่ต้องเคลียร์คลิปหรอกมึงอ่ะอยู่นี่กับกูเนี่ยเนี่ย <laughs> เขามาเอามาเด้นุ่ม เอ้ย โอ้เปล่าโธ่ช้าเกินอ่ะป่า
อะไรเร็วแล้วเร็วแล้วโดนป่วนอยู่อ่ะไม่มาช่วยอ่ะโอ้
หว่านเมล็ดความสุข
ไม่เมื่อกี้อะต้องเข้ามาเอาคนไม่ต้องห่วงคี
และรอเก็บเกี่ยวมันในภาย
คีมันอยู่กับที่
เยี่ยม
เอ้ยมันสี่เฉยว่ะ เอาอันตีไปแล้ว
โอเค
ไปแล้วจ้ะ
โอเค
ตามไป
เฮ้ย ไม่ช่วยแตกนะเนี่ย
อืม
You have been defeated.
แต่ไม่ทันครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ป้าอ่อนวาวโท
โอ้ได้ไม่ทันนะโอ้ใจเย็นดิ
ไม่ไม่ ให้มาหลอกมาปาดเอเลนดอร์เนี่ยนะหนุ่ม
จำเทวนาถไว้ให้ดี
เออต่อให้ต่อให้ต่อให้มัน
An ally has been defeated.
หน่อยต่อให้มันหน่อย
ต่อให้อยู่นะ เหยียดดิ
มันตำเป็นของคนหนึ่งเว้ย
เอ้ยบูบูบูมันเกิดบูมันเกิด
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เยี่ยม ตามไป
อะไรอะหนุ่ม กูโดดใส่มึงอย่างเดียวเลยนะ บริยานมึงเม็ดเนี่ย มาแม่ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่มึงซาร่าเอ็น
เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยัง
มาลูก
An ally has been defeated.
โอ้ดูกูขึ้นว่ะ ความมัน
ตัวไหนเล่น
You have defeated an enemy.
เอาให้สุดเลยเอาให้สุดเอาให้สุดนั่น เอาให้สุดเอ
An enemy has been defeated.
อ
เอาแล้วครับ
โดนมาสองมีบินกัน
เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยมันอยากได้ลมเราเอามันดิ เฮ้ยมาหลอกเติม
เฮ้ยมันบิน
You have been defeated. Enemy double kill.
พักใหญ่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
จำเทวนาถไว้ให้ดี
Shut down.
ตามไป
Your tower has been destroyed.
วางเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
Breakthrough! An enemy has been defeated.
บนบน
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โหตายไปแล้วมึงเอ้ย เอา ตายกูเหรอไม่กู ห้อง
You have defeated an enemy.
เออ เพื่อโดด
An enemy has been defeated.
เออ
โดดเสร็จกูดิ โดดใส่กูดิเพื่อน
ตกลงคลิปของผมเฮาอย่างเดียวเลย
Your team has destroyed a tower.
อืม มามามา
ไอ้ไอ้นี่สองเม็ดยี่สิบเดี๋ยวเลยนะ
An enemy has been defeated.
พอพอ พอพอ
You have been defeated.
โอ้
กูโดด
Enemy double kill.
อ้าวเอาดิ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้พี่บอก
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
ออกซ้ายมาอยู่นะ
นี่ขออีกสองพันตอนนี้ได้สามจุดสี่ครับ
ตามไป
โอ้นะ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
An enemy has been defeated.
มัดมัดซ้ายมัดหัวมัดหัว
บนนะบนนะ
บัสอยู่บัสอยู่ขวานะ
ซาต้าจะบินสวนนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่า
มาหลอกมามาหลอกจะมาหลอกเขาก็แล้วโอ้ โห
You have been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
บนนะบนนะใครได้ไปดูบอลหน่อย
Double kill.
เอ้ากูรู้ถึงพอดีกูรู้ถึง
เอาออกมาแล้วนะเอาออกมาแล้วโอ้ยมันเข่าบูบูบูมัน
ละอี
โดดสลวดเขาโดดที่กูนี่
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
โดดที่กูนี่ มันโดดที่กูนี่กูสวนพ่อมกูบนนี้พ่อมกูบนนี้พ่อมอะไร
Bloodbath.
หว่านเมล็ดความสุข
เอ้ยมาลองมา
และรอเก็บเกี่ยว
Your team has
มาหลอกช็อตแล้ว
มัน
destroyed a tower.
หาวิหาวิเขาได้อยู่ไว้สามวิสองวิมาแล้วแฮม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 มาฮอด
You have been defeated.
เอ้ยเน็ตกูไปแล้วเอาแตกแตกแบบโง่ๆไอ้สัตว์เด้อเน็ตไฟ
An ally has been defeated.
เมตีเมตี
เน็ตยังโง่เลยลูดลูดลูดแค่นี้เขามายิงแล้วแค่นี้เขามายิงแล้วสลบ
เฮ้ย
Dominating.
<laughs> แน่ว่าสันวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฟ้า สางแล้ว ได้เวลาออกเดินทาง
ลาก่อนฉันจะไม่ลืมนายเมีย
Shut down.
กดแล้ว
เอ้ยมันเอา
ฟังเมียตีวะ
พงไพร
เอ้ยเราต้องเข้าเทลกันหมด
มีทุกสิ่งที่ต้อง
สวยสวยสวย
อืมไม่ได้ใส่ดอก
You have
มึงไม่ได้ใส่ดอกไม่ได้ใส่ดอกไอเวน
An enemy
ไอ้หนุ่มต้องออกสโลมาดิ ออกสโลมามึงเข้าไม่ถึงมันอะ เมียวกะก็ได้เมียวกะ
โอ้ยเวลาสามรับที
เอาดิ ล่างวะ เออ
An enemy has been defeated.
เออ รอดเฉย ไอ้ซาตาบินยัง ไปสามนะตรงนั้นอ่ะ ก็ มูลาต่อไปเลย
นี่จะไปเรียนที่ต้องเก้
Your team has destroyed a tower.
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดชัง
มีอะไรเด้อ
เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ซาตาอยู่นะซาตาบินนะ เฮ้ยเล่นเล่นเล่นมาเนี่ย
An enemy has been defeated.
เล่นมัน เล่นมัน
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ยื้อแปด ยื้อแปด
Double kill.
ยื้อแปด ยื้อแปดเข้ามาเลยเข้ามาเลยยื้อแปด
Your tower has been destroyed.
อ้าว
Double kill.
โอ้ย มาสุดมาสุดสุด ยื้อแปด
Triple kill.
มาสิเหลือ หลับเบิดฟัน
Shut down.
จบครับ
เออเฮ้ย
ห้องแค่แถวแตก
ล้างหัวล้าง บิ๊กเบิ้ม
Your tower has been destroyed.
ล้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
ขอตั้งยุทธครับ
คุณโยนบ่วะ
มาแล้วจ้า ล้างห้องบริเคลียร์นะอันห้องแพ้ไฟห้องจบเลยดิ บนผม
ไปเคลียร์ก่อนให้
ไอ้หนุ่มบอลนะ
ไปเคลียร์เลยว่ะ
เอ้ยบัสจ๋าถือกูโดดใส่เด็กบริยานได้
บัตรมันจะเอาหนุ่มบัตรมันจะเอาบัตรจะเอา กลางเข้า
ถอยถอยถอย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
พอแล้วมาพอแล้ว พอพอพอ
แม้มันจะช่วย
มัน
หายแล้ว
บรรเทาความไม่แน่นอน
เข้าไปแล้ว พอพอพอ เฮ้ยระวังโดนดึงเลย
เออมึงเก่งดึงกูดิ มึงเก่งดึงกูดิ ปีศาจเอ้ยเอามันบ่ทันดูดสมบ่
Double kill. You have been defeated.
โคตรฟรี
ไอ้เกิดอยู่เป็นยัง
อ่าบ่จบบ่จบ
Your tower has been destroyed.
ปกป้องอิทานอเยี่ยงชีพ
ไอ้บ่ได้ว่าเน็ตขาด
บ่มีดาเมจช่วยเลย ใช่สอง
มาแล้วมาแล้ว
ไหวดิไหวดิ
เยี่ยม
อะไร
มันร่วมมันมันร่วมมึงก็ดูเหรอ
ร่วมกันนะ มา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 ครัวครัวครัวเอ้ยเอ้ยอีก
มันอยู่ไกลอยู่ในหมู่มันนะเมื่อกี้นั่นนะ
ที่ที่มาตาอะไรกัน นี่ตาตาตีนี่กัน ออกออกมาอีกมาออก มันอยู่ทางซ้ายนะ
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
เจ็บแห้งแล้วเสียงเหรอ
กูบ่ได้ดูตรงมึงอ่ะ
รู้ก็ไม่ต้องชนะไปเนี่ย เดี๋ยวคุณพักอีก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รับจบ
You have defeated an enemy. Double kill.
มันตัวเดียว ก็จะมา ว่าตาย
Shut down.
ที่ตายตายแล้วดิ มันตายไหน
Shut down.
ตายแล้วดิ
กัปตันกัปตันมาแล้วจ้ะ
อ๋อคุณผมพอคุณนะ เดี๋ยวที่ที่ที่ ตัวดำเหมือน
เออเออเออแค่เกิดหาวิ
บ่ทันดอกบ่ทันดอกแม่นบ่ทันนะ
ไปเคลียร์คลิปไปก่อน ทำเว็บไปดีกว่า
อิกราซิล ให้พลังแก่พวกเรา
เติมเลือดเติมเลือดทาไฟด้วย
เรื่อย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 
โอ้เทลมันไอ้บาสมันเอาของมากันเวทอย่างเดียวเลยวะ
บัสจะเกิดแล้วนะ
เยี่ยม
แอลซ้ายเยอะ
เล่นได้เลยเนี่ย แม่เล่นไหม
อ่ะมาจุบนเลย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 
เล่นเล่นเล่น
มานี่เทว ไปไหนจ๊ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
มาไหม
Enemy has been defeated.
มาไหม มาไหม
Double kill.
รับจบรับจบ
กูเนี่ยจบแล้วเนี่ย
<laughs> หาเทวอยู่หันนี่แดงขอหาเทว ทำไมเรียกเพื่อนวะ เอานั่นน่ะเต็มหลอดเลยพวกมันน่ะ ว่าไงจ๊ะแก๊กฮัลโหล ฮัลโหล what the fuck มีแต่คลิป อยู่อย่างเงาเงา
Victory!
มันพอนออกฟังด้วยกันเจ้าเนาะ ครับ ร้อยแล้วนะ